สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาข่าวจากทีมข่าวอาชญากรรมหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์มานำเสนอครับ เปิดทางประกันคดี 112 ล็อกทักษิณห้ามหนีดึงให้เดินตามดีลลับ ในที่สุดประเทศไทยก็ก้าวผ่านวันที่ 18 มิถุนายนไปอย่างสวยงาม ไม่ได้เป็นวันวิปโยคอย่างที่บรรดาผู้สันทัดกรณีคาดการณ์ก่อนหน้านี้ เช่นกรณีการเลือกสวก็สามารถเดินหน้าไปตามกระบวนการ ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2561 ไม่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ หรือคดียุบพรรคก้าวไกลและคดีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ก็ยังมีประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาเพิ่มเติมอีกพอสมควร เรียกได้ว่าทุกอย่างราบรื่นตามกลไกของกฎหมาย ส่วนคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ของทักษิณชินวัตรเดิมทีเริ่มมีนกแก้วนกขุนทองบอกว่า อดีตนายกจะหนีไปต่างประเทศเพราะมีความเป็นไปได้ที่จะไม่ได้รับการประกัน สุดท้ายพอถึงเวลานัดหมายก็ปรากฏว่า ทักษิณก็เดินทางมาด้วยตัวเองโดยไม่ต้องนั่งรถเข็นใส่เฝือกให้มาเป็นประเด็นดราม่า ซึ่งก็เป็นไปตามความคาดหวังหลังจากได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีนอกศาลพร้อมกับถูกยึดหนังสือเดินทางการได้รับประกันตัวออกมาของทักษิณดูเหมือนว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายที่เดือดร้อนกว่าใครเพราะมองว่าเป็นการปฏิบัติไม่เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน ทั้งที่ถ้าพิจารณาไปตามข้อเท็จจริงแล้วแม้บรรดานักกิจกรรมเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ จะถูกตั้งข้อกล่าวหาในความผิดมาตราเดียวกัน แต่ในแง่ของข้อเท็จจริงประกอบกับพฤติการแวดล้อมถ้าไม่อคติเกินไปจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันพอสมควร โดยเฉพาะพฤติการของนักกิจกรรมที่ส่วนใหญ่จะมีการกระทำความผิดซ้ำหลายครั้ง แตกต่างจากทักษิณที่ถูกดำเนินคดีดังกล่าวก็ไม่ได้ปรากฏการกระทำที่ส่อไปในทางที่จะทำผิดซ้ำเท่าใดนัก ด้วยเหตุนี้จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้ทักษิณได้รับโอกาสในการประกันตัวออกมา ส่วนการตัดสินพิพากษาคดีก็ต้องไปพิจารณากันตามพยานหลักฐานต่อไป อย่างไรก็ตามจากการที่ทักษิณได้รับประกันตัวออกมานั้นด้านหนึ่งได้แสดงให้เห็นถึงนัยยะทางการเมืองพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นท่าทีของอัยการที่ไม่คัดค้านการประกันตัว ซึ่งถ้าจะทำก็ทำได้เพื่อป้องกันไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดอยู่ที่การสั่งยึดหนังสือเดินทางของทักษิณ กรณีของการยึดหนังสือเดินทางนั้นมีความเห็นออกมาจากวิญญัติชาติมนตรีทนายความที่ระบุว่าการที่ถูกยึดหนังสือเดินทางเป็นเงื่อนไขทั่วไปของการประกันตัวแต่ขณะนี้นายทักษิณไม่ได้ใช้หนังสือเดินทางของไทยมานานแล้วหลังจากนี้จะไปทำหนังสือเดินทางใหม่เพื่อส่งมอบให้ศาลต่อไป มองในแง่การเมืองแล้วแน่นอนว่าเป็นการบีบให้ทักษิณอยู่ได้เฉพาะแค่ในประเทศไทยเท่านั้น แม้ว่าการเดินทางออกนอกประเทศจะกระทำได้โดยขออนุญาตจากศาลเป็นครั้งคราว แต่การสั่งยึดหนังสือเดินทางก็ย่อมทำให้โอกาสหนีหายไปลดน้อยลงเว้นเสียแต่จะใช้ช่องทางธรรมชาติหลบหนี ซึ่งแน่นอนว่าย่อมเสียศักดิ์ศรีของคนที่เคยเป็นถึงอดีตนายกอีกทั้งการหนีเท่ากับเป็นการปล่อยให้แพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต้องกลายเป็นเดอะแบกต่อสู้กับคนรุ่นพ่อซึ่งในฐานะพ่อของว่าที่นายกคงไม่ปล่อยให้แก้วตาดวงใจต้องอยู่ในสมรภูมิเพียงลำพัง ดังนั้นทั้งการได้รับประกันตัวและการห้ามออกนอกประเทศ หากจะเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นของดีลรอบใหม่ก็คงไม่ผิดนัก ซึ่งอิสรภาพที่ยังคงรักษาไว้ได้นั้นย่อมอยู่ภายใต้ข้อแลกเปลี่ยนพอสมควร โดยเฉพาะการเลิกคิดการใหญ่ผ่านนอมินีคนในรัฐบาลเพื่อรวบอำนาจในทางการเมืองหรือแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม โดยถือเป็นโอกาสสุดท้ายที่ทักษิณต้องน้อมรับในการทำตามสัญญาที่ทำไว้กับผู้มีอำนาจในการเอาชนะพรรคก้าวไกลเพื่อไม่ให้มีโอกาสขึ้นมาเป็นรัฐบาลในอนาคต เพราะถ้าสัญญาแล้วยังไม่เป็นสัญญาอีกโอกาสคงไม่มีเป็นครั้งที่สองแล้วล่ะราคาที่นายใหญ่ต้องจ่ายย่อมบานปลายกว่าที่คิดแน่นอน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอโทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ